มาพี่น้องมื้อนี้ ช่างอึ่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งการถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้อั่น ตั้งแต่ซื้อมาอั่นเครื่องสิบห้าแรงที่ซื้อมาใหม่เนาะพี่น้อง ช่างอึ่งก็เอาไปไถกบเฟียงรอบนึงแล้ว ไถกบเฟียงรอบนึงแล้วบัดนี้รอบต่อไปนี่ สิลงไถนาอีกรอบนี่ก็เลยสิเอามาถ่ายน้ำมันเครื่องไว้เด้พี่น้อง อันนี้น้ำมันเครื่องกัน เปล่งออกมาแล้วล่ะ เปล่งออกมาก็นี่ล่ะดำ ดำอยู่แม่นแม่นเฮาเติมเข้าไปใหม่ๆเปล่งออกมามันก็ดำดอกพี่น้องน้ำมันเครื่องแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเหลือหลายอยู่ ช่างอึ่งสิถ่ายประจำเป็นทุกปีเด้อพี่น้องสำหรับน้ำมันเครื่องแล้วก็สิล้าง ล้างหม้อกรอง ล้างหม้อกรองตัวนี้อันนี้อันนี้ถอดออกมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ถอดออกมาแล้ว อันนี้อันนี้เป็นนั่นตัวหม้อกรองอันนี้เป็นไส้กรอง บางคนก็บ่ทันเข้าใจเด้พี่น้องว่าล้างน้ำมันเครื่องไอ้พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วต้องต้องล้างอัน ล้างไส้กรองแล้วบัดนี้อยู่อยู่ในหม้อกรองนี่มันสิได้เติมน้ำมันนั่น น้ำมันเครื่องนี่ล่ะน้ำมันเครื่องตัวนี้เฮาแบ่งเติมในหม้อกรองนี่น้อยหนึ่งมันสิมีขีดอยู่พี่น้องนี่ขีดอยู่ข้างในนี่ล่ะ มันสิมีขีดขีดบอกอยู่ว่าให้เฮาเติมเพียงขีดนี่ล่ะ มันสิเป็นตัวดักฝุ่นแม่พี่น้องกันสมมุติว่าเฮาไถมันไงเนาะ มันไงมันหยังฝุ่นมันสิเข้ามานี่จังที่ช่างอึ่งไปไถ กบเฟียงก็มีฝุ่นเข้ามาหน่อยหนึ่งอยู่นี่ อันนี้ก็สิล้างทุกปี นี่ล่ะพี่น้องล้างก็ใส่โซล่าล่ะใส่โซล่าล้างล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยวตอนเติมมันช่างอึ่งสิให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง มาพี่น้อง ล้างแล้วแล้ววันนี้ก็สิมาเติมน้ำมันนี่แหละช่างอึ่งสิเติมมันเพียงขีดละพี่น้องนี่มันมีมันมีขีดบอกอยู่นี่ทางใน น้ำมันเครื่องนี่แหละเติมลงไป ซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว เราก็เอาใส่กรองที่เราล้างไว้นี่ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยว จังขนาดบัดนี้น้ำมันที่เหลือนี่มาเติมลงเครื่องนี่พี่น้อง เติมเบิดนี่แหละ เติมเบิดแกลลอนนี่มันก็สิพอดี เติมใส่หม้อกรองน้อยหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เติมลงเครื่องนี่ให้เบิดเลย ก่อนหน้านี้ฝนตกมาเทื่อนึงอยู่พี่น้องอยู่บ้านช่างอึ่งบ้านหันโจดนี่ ตำบลหันโจดหนองสองห้องขอนแก่นนี่ ก็พอดินซุ่มพอมันบ่ไงล่ะพี่น้องบัดนี้นี่ก็เลยอั่น เอาเครื่องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไว้หาสมมุติว่ามันตกมาอีกรอบนึงดินมันซุ่มพอไถได้ก็สิเอาลงไปไถอั่น ไว้อีกรอบนึง ไถกบเฟียงกบหยังไว้ให้เฟียงมันสีเนาๆสีมุนๆจักหน่อยซั่นดอกเล่น เตรียม เอาเครื่องมาถ่ายน้ำมันเครื่องไว้หาสมมุติว่าฝนตกมามันพร้อมลงไปโลดซั่นเด้บ่ต้องมา เสียเวลาอีกเปลี่ยนอีก หาได้ลงไปปรับน้ำนะพี่น้อง ว่ามันก็บ่ทันสูสีกันปานใดปีนี้หาได้เอารถ เอาใบเกียรลงไปปรับดินอีกจักหน่อยก็เลยไถแต่หัวปีจักหน่อยไถแล้วแล้วก็สิลงไปเกียรไปปรับไว้อีก นะพี่น้องช่างอึ่งเฮ็ดจังซี่ล่ะซุปี ผู้ใดอั่น บางคนบ่ทายน่ะมันก็แต่บางบางคนคืออั่นบ่เข้าใจแม่พี่น้องตามที่ช่างอึ่งอั่น เคยบอกกับเพิ่นผู้ลางคนเนี่ย เนี่ย เพิ่นบ่รู้จักว่าอยู่ในหม้อกรองนี่ต้องเติมน้ำมันลงไปอีกจักหน่อยนึงนะเพิ่นเพิ่นเคยไปถอดล้างเห็นแล้วเพิ่นพอว่ามีน้ำมันอยู่ในนี่เพิ่นคิดว่าแม่นน้ำมันอีหยังเพิ่นล้างออกแปนลินเลยนะ แต่เพิ่นก็บ่เติมนะ แล้วเพิ่นผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจเด้พี่น้องอันนี้ช่างอึ่งก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า ในหม้อกรองนี่เราต้องเติมน้ำมันเครื่องลงไปหน่อยนึงแล้วก็ที่เหลือเราก็เติมลงนี่แหละ นะพี่น้องสำหรับคลิป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ